เยิ้มๆเลยจ้ะ
Wow.
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับแซ่บแฮง Channel คือเก่าจ้ะ มื้อนี้ตุ๊กได้เมนู แมงกะพรุน นี่จ้า ตุ๊กเอาไปผัดน้ำมันแล้วก็โรยงา มาจ้า แซ่บๆนำกันเลยจ้ะ ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ อะไรนะ เบิ่ง ดอกใหญ่แฮง <laughs> ดอกใหญ่มาก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะคะ มันจะกากบักพริกไหม มาจ้ะ แซ่บๆนำกันจ้ะ มันกรุบมาก ลองน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มสุกี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ซอยกระเทียมแล้วก็พริกใส่นำจ้ะ แบบเยิ้มๆ โอ้ <laughs> แบบเยิ้มๆเลยจ้ะ ดึงๆๆๆเลย แซ่บจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็แบบเลิศด้วยจ้ะ ทำเองน้ำจิ้มซีฟู้ด เยิ้มๆเลยจ้ะ แบบเลิศเลยน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ย เอาพริกหลายๆ นะ แซ่บจ้ะ ใหญ่ฮะ เบิ่ง น้ำจิ้มเยิ้มๆ ดึงดึงดึง เหลือแต่ดอกใหญ่ กินคำเดียวบ่ได้หรอกจ้ะ ดอกใหญ่ เต็มปากเต็มคำมันจ้ะ <laughs> เบิ่งตัวนี้เด้อ คำเดียวบ่ได้